ท่านดวงดาวสีทอง ท่านมาด้วยตัวเองถึงเมืองเล็กๆที่ห่างไกลแบบนี้ทำไมกัน หืม อาจจะเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบละมั้ง ตอนนี้กลับรู้สึกว่าไม่มีความหมายอะไรเลย ช่างมันเถอะ ตอนนี้เจ้าก็ไปดำเนินการสอบต่อได้เลย เพียงอายุครบ สิบหก ปีบริบูรณ์ก็สามารถเข้าร่วมการคัดเลือก หากมีศักยภาพของจอมเวทมากเพียงพอก็จะสามารถฟักไข่เวทมนต์ได้ ผู้ที่สามารถฟักไข่จอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดออกมาได้จะกลายเป็นตัวแทนและเดินทางไปยังสำนักงานใหญ่ของสภา เพื่อเข้าร่วมรับการทดสอบรับใบอนุญาตจอมเวท ในหมู่บ้านเล็กๆแบบนี้การที่จะสามารถฟักจอมเวทระดับหนึ่งออกมาได้ก็มากสูงสุดแล้ว หืม นั่นมัน โอ้ เสี่ยวหมิงเองหรอกเหรอ ไม่แปลกใจเลย เป็นลูกชายของหัวหน้าหมู่บ้าน ช่างเป็นที่น่าภูมิใจของหมู่บ้านเราจริงๆ พ่อเสือย่อมไม่มีลูกหมา ไม่น่าแปลกใจเลย เสี่ยวหมิงในต้นฉบับก็สามารถฟักจอมเวทตัวนี้ได้สำเร็จ จอมเวทสองดาว สายลม เสือลมกด เอาเถอะยังไงก็ตามในต้นฉบับมันก็เป็นจอมเวทที่ติดตามข้าผู้นี้ตลอดอยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วในหมู่บ้านแห่งนี้ยังมีไข่จอมเวทที่ดีกว่านี้อยู่ แต่ว่าถ้าหากทำเช่นนั้นข้าคงจะโลภเกินไปหน่อย หืม ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีคนสามารถฟักไข่จอมเวทสองดาว แล้วยังฟักออกมันมาได้จริงๆ เฮ้ นี่เจ้าเสือน้อยให้ข้าตั้งชื่อให้เจ้าเถอะ เอาเป็นว่าชื่อเจ้าเป็นเจ้าแมวใหญ่เจ้าว่าไง ฮึฮึไม่เอาไม่เอา หือไม่พอใจงั้นเหรอ งั้นก็ อาเสือล่ะ อาเสือเป็นไง ฮึฮึไม่เอาไม่เอา หืยน่ารำคาญจริงๆ งั้นเรียกแกว่าเจ้าเสือโง่ก็แล้วกัน หืม ชอบชื่อนี้อย่างนั้นเหรอ ให้ตายเถอะแกนี่มันโง่สมชื่อจริงๆ บ้าเอ้ย ทุกคนฟักไข่ออกมาแล้ว แต่เย่ เย่เฉินยังทำไม่สำเร็จอีกงั้นเหรอ จะเจ้าเสือโง่มาเป็นตำนานอมตะกับฉันผู้นี้เถอะ เฮ้อ ให้ตายเถอะ ก่อนหน้านี้เย่เฉินเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่สุดในหมู่บ้านเลยนะ เฮ้ย ฉันดูเขาผิดไปจริงๆ เจ้าเสือโง่งานนี้ข้าคิดว่าคงจะมีเรื่องสนุกๆเกิดขึ้นแล้วล่ะ เหมียว เอาละเวลาเหลือไม่ถึงก้านธูปแล้ว ผู้ที่ยังไม่สามารถฟักไข่จอมเวทออกมาได้จะไม่สามารถทำพันธสัญญาใหม่ได้อีกในระยะเวลาห้าปี ให้ตายเถอะถ้าหากข้าไม่ทำพันธสัญญาตอนนี้จะไม่มีโอกาสแล้วอย่างนั้นหรอ นี่ฉันต้องยอมแพ้จริงๆอย่างนั้นหรอเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ทุกคนยังหวังให้เขาเป็นความภาคภูมิใจของหมู่บ้านนี้อยู่อีกหรอเนี่ย ยอมแพ้ซะเถอะอย่าเสียเวลาเลย หาให้ตายเถอะ ไอ้คนพวกนี้ยิ่งดูยิ่งโง่จริงๆ มีเพียงแค่พวกเขาสองคนอย่างนั้นหรอที่ยังยืนยิ้มแล้วให้กำลังใจฉันอยู่ สมกับเป็นเพื่อนของฉันจริงๆ ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาด ฉันกับเสี่ยวหมิงจะต้องได้เป็นจอมเวทที่ยืนเคียงข้างกัน ดูเหมือนว่าความสามารถของข้าในตอนนี้จะยังไม่พอที่จะฟักไข่จอมเวทสองดาว ข้าคงประเมินตัวเองสูงเกินไป งั้นก็เปลี่ยนไปฟักอีกใบละกัน และทันใดนั้นเองไข่ก็เกิดรอยแตกร้าว แตกออก จอมเวทศูนย์ดาว เจ้าเหมาปิง เจ้าขนปุกปุยนะครับ จอมเวทศูนย์ดาว เจ้าเหมาปิง นี่เขาบ้าไปแล้วหรือเปล่า แล้วจะทำยังไงได้ล่ะ ทำพันธสัญญากับเจ้าเหมาปิงยังดีกว่าเสียเวลาไปห้าปีเปล่าๆ อย่างนั้นหรอ ในหมู่บ้านเรามีแต่พวกไม่เอาไหนแบบนี้เต็มไปหมดเลย ฮ่าฮ่าฮ่า นั่นคือจอมเวทตัวแรกในต้นฉบับของเขา ในโลกของจอมเวทมีการแบ่งระดับตั้งแต่ศูนย์ดาวถึงเจ็ดดาว ระดับยิ่งสูงความสามารถก็ยิ่งมาก โดยทั่วไปแบ่งเป็น ลม น้ำ ดิน ไฟ ทอง ไม้ แสง ความมืด รวมถึงสายย่อยและสายพิเศษ เช่น แมลง พิษ เป็นต้น ในแต่ละระดับดาว จอมเวทสามารถพัฒนาผ่านการฝึกฝนเพื่อรับทักษะพิเศษเฉพาะตัวและรูปแบบการต่อสู้ได้ ในฐานะที่ข้าเป็นผู้เขียน ข้าควรจะไปปลอบใจเย่เฉินสักหน่อยดีกว่า การได้เป็นจอมเวทที่เริ่มต้นด้วยระดับสูงจะช่วยให้ประหยัดเวลาในการฝึกฝนได้มากในอนาคต นะ นั่นเสี่ยวหมิงนี่ เสี่ยวหมิงนายสุดยอดไปเลย ท้ายที่สุด การให้จอมเวทเลื่อนระดับดาวต้องใช้พลังงาน สมบัติ และโอกาสหลากหลายเป็นอย่างมาก เฮ้ ไม่รู้ว่าเสี่ยวหมิงมีสาวๆอยู่ในใจบ้างแล้วหรือยัง ลูกสาวบ้านป้าก็โตแล้วนะ สนใจไหม นี่นี่ถ้าว่างแล้วก็คืนนี้แวะมากินข้าวที่บ้านของเราสิ นี่ เสี่ยวเฉินจะนั่งหมดหวังตรงนี้ไปทำไมกัน ฉันนะไม่เคยสอนให้นายเป็นคนหมดหวังแบบนี้มาก่อนนะ แต่แต่เสี่ยวหมิง ฉันเผลอตัดสินใจไปโดยไม่ทันคิด รายการเลือกจอมเวทระดับศูนย์ดาวมา ฟังฉันนะไอ้บ้าเอ้ยศูนย์ดาวแล้วมันยังไงกันล่ะ ในฐานะจอมเวทนายต้องจำไว้ว่าไม่มีจอมเวทห่วย มีแต่จอมเวทที่ไร้ค่า มาตามข้าผู้นี้มาข้าจะพาไปซดน้ำซุปซดให้หมด เอาละเสี่ยวหมิง อย่างนี้นี่เองฉันเข้าใจแล้วนี่มันเป็นซุปจริงๆเลยนะ ในตอนแรกเพื่อจะเอาใจผู้อ่านข้าได้เขียนให้เย่เฉินมีแนวเรื่องที่เป็นคนไร้ค่า แต่ตัวเอกมักจะโชคดีเสมอ และเจ้าไข่ที่ไม่สามารถฟักได้ใบนี้ ก็คือสมบัติที่ล้ำค่าในการพัฒนาเติบโตของสัตว์จอมเวท มันสามารถขัดเกลาสายเลือดของจอมเวทและได้รับศักยภาพการเติบโตจากผลไม้แห่งเทพต้นไม้ สะเสี่ยวหมิงเจ้าทำอะไรของเจ้ากันนะ ไข่ที่ยังไม่ฟักมีประโยชน์อย่างมากสำหรับจอมเวทตัวน้อย เอาละเศษที่เหลือข้าจะยกให้เจ้า อ๋ออย่างนี้นี่เองสู้ๆนะเจ้าเหมาปิง ในแผนของฉัน พลังของเย่เฉินนั้นสำคัญเป็นอย่างมาก จุดหักมุมนี้ยังไงก็ต้องเก็บไว้ให้เขา เอาละในเมื่อตอนนี้ก็หมดเวลาการฟักไข่แล้ว ก็ถึงเวลาทดสอบคุณสมบัติของจอมเวท ตามที่กำหนดไว้หลังจากทำพันธสัญญาจิตวิญญาณ พลังทางกายของผู้ใช้ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก และฉันคือกำลังระดับสองดาวเพียงคนเดียวในที่แห่งนี้ ให้ทุกคนจับคู่กันสองคนแล้วต่อสู้กัน เฮ้ต้าสู้ อย่ามัวเสียเวลาเลย เอาเลย ฉันจะท้าสู้ทุกคน เหมียว ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหน แต่นั่นข้าว่ามันก็จะเกินไปหน่อย ดูเหมือนว่าเขาคงจะมั่นใจในตัวเองเกินไปแล้วมั้ง ถ้าแพ้ขึ้นมาแล้วก็อย่ามาเสียใจทีหลังล่ะ ถึงเสี่ยวหมิงจะดูมั่นใจ แต่ข้าว่านี่มันน่าจะเกินไปหน่อยมั้ง เอาละพวกเจ้าทุกคนนะ เรียงรายเข้ามากันได้เลย เจ้าเสือโง่เจ้าพร้อมไหม เหมียว